คุยขโมงบ่ายสามโมง
ข้อกล่าวหาที่บอกว่าเงินสิบล้านนะครับให้กับทาง ดีเอสไอ ปรากฏว่า ดีเอสไอ เมื่อวานนี้แหละครับ โดยท่านพันตำรวจตรีวรนันท์ศรีล้ำครับท่านผู้อำนวยการกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบ ดีเอสไอ นะครับที่เป็นโฆษก ดีเอสไอ ด้วย บอกว่าเมื่อวานนี้ครับทางเจ้าหน้าที่ ดีเอสไอ นั้นได้เข้าไปที่ทัณฑสถานหญิงแล้วครับไปนำคลิปเสียงนะครับที่บอกว่าคุณกฤษอนงค์เจ๊พัดนี่นะได้มีการพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเงินสิบล้านบาทที่บอกว่ามีการจ่ายไปที่ ดีเอสไอ นะครับเอามาดูว่าอย่างนั้นนี่นะส่วนเอามาดูนะครับเอามาดูแล้วว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกันยังไงไหมนะครับจะต้องพิจารณากันตามต่อ อันนี้นะครับส่วนของสุภาพสตรีครับแต่บอสบอสทั้งหลายครับตอนนี้บอสทั้งหลายนะครับยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมแต่ก็มีข่าวแจ้งออกมาแล้วครับสำหรับ ดีเอสไอ คือนะครับช่วงระหว่างนะครับวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ครับเจ้าหน้าที่จะเข้าไปสอบปากคำบรรดา สิบเอ็ด บอสชายภายในเรือนจำพิเศษกรุงเทพครับไปสอบที่ว่านี้เป็นการหาข้อมูลเพิ่มเติมหลังจากที่ว่า สิบเอ็ด คนไปอยู่ในโน้นแล้วแล้วก็มีหลักฐานเพิ่มเติมอะไรที่โผล่มาก็จะเอานะครับหลักฐานนี้ไปสอบต่อพอไปสอบต่อแล้วครับถ้าหลักฐานมันชัดเจนอะไรยังไงก็จะมีการพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหาสำหรับบอสแต่ละคนแต่ละคนนะครับว่าไปคุณเนชานะ
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย